ร้านแบบนี้ก็มีด้วยหรือ โอ้โหนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ร้านส้มตำยำแซ่บตลาดบนตาคลีนะครับ เป็นร้านลับๆในตาคลีเลยนะครับ บรรยากาศแบบวินเทจนะครับ ยุค 80 90 นั่นเลยครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ ตลาดอยู่ตีนเขานะครับ เขาตาคลีของเรานี่เองนะครับ ซึ่งบรรยากาศนะครับ สบายๆที่จอดรถกว้างขวางสะดวกเลยนะครับ ร้านส้มตำยำแซ่บตลาดบนตาคลี เปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะครับ หยุดทุกวันอังคารเลยนะจ๊ะ สามารถสั่งได้ทาง Delivery ทุกช่องทาง พบกับเมนูหลากหลายหากินยาก รับประกันความแซ่บนัว รับจัดงานเลี้ยงเมนูอาหารอีสานนอกสถานที่ จองโต๊ะได้ที่เบอร์โทร 0816066013 บายเจ๊เมตลาดบนตา